ขี้เกียจเขียนคิ้วทุกวันแวะป้ายนี้เลยค่ะ พี่แอนก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ขี้เกียจเขียนคิ้วทุกวันก็จะต้องมานั่งเขียนคิ้วเป็นประจำเลยค่ะ เจอสี paint คิ้วของมิวฟอร์ดนะก็เลยทำให้เราใช้ชีวิตแต่ละวันง่ายขึ้น คือจะ paint เบอร์ศูนย์สองน้ำตาลเข้มค่ะ ก็คือเช็ดความมันทุกครั้งนะคะ ก็คือวาดจากท้องคิ้วไปแล้วก็คือเอียง สี่สิบห้า องศาใครหางคิ้วสั้นๆ บางๆ ก็คือย้ำบริเวณนี้ไปได้เลยค่ะ ทิ้งให้แห้งสองนาที
许愿每天看见你的笑脸
ได้สีส่วนเกินออกมา ก็ทิชชู่ซับออกนะคะ เพื่อนๆก็จะได้สีละมุนแบบนี้ค่ะ
你说的明天不再遥远
ทั้งซ้ายและขวา
海岸线和你去冒险我许愿每天
แล้วที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ สีก็คือติดคงทน สองถึงห้า วันแล้วแต่สภาพผิวหน้า สีนี้ก็คือจะเหมาะสำหรับใครที่คิ้วบางๆ หางสั้นๆ ไม่มีเวลาไปเติมคิ้ว ก็จะได้สีละมุนเหมือนเราไปสักมาเลยค่ะ กัดอยู่ในตะกร้าจิ้มได้เลยค่ะ